กูขอถามพวกมึงหน่อย ทำไมพวกมึงถึงมาทำงานนี้วะ
ก็ตอนนั้นผมอยากมีเงินเหมือนรุ่นพี่เขานี่
แล้วมึงล่ะไอ้อาร์ต มาทำงานนี้ได้ไง
กูนั่นเหรอ กูมีรักในวัยเรียน เชี่ย ท้อง แล้วมึงอ่ะ ทำไมถึงคิดมาทำงานที่นี่วะ
เจ๊ขอบคุณพวกนายมากเลยนะ ที่ตั้งใจทำงานมาโดยตลอด เจ๊เพิ่มโบนัสให้พวกนายคนละห้าพันบาทนะ
ขอบคุณครับเจ๊
ตั้งใจทำงานแบบนี้ต่อไปนะ ถ้าพวกนายไม่ทิ้งบริษัทเจ๊ เจ๊ก็จะดูแลพวกนายให้เหมือนกับคนในครอบครัวคนหนึ่ง
พวกเราสามคนสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานและไม่ทิ้งบริษัทนี้ครับ
ขอบคุณพวกนายมากเลยนะ วันนี้ ให้พวกนายพักวันหนึ่งนะ
ขอบคุณครับเจ๊
บอสคะ คุณเคน่าจะถึงแล้วค่ะ
งั้นเจ๊ขอตัวก่อนนะ
ครับเจ๊
เจ๊
เฮ้ยพวกมึง เดือนนี้ได้เท่าไหร่กันวะ
ผมได้ประมาณสองหมื่นห้าครับพี่ แต่ตอนเนี้ยแม่ผมป่วย ต้องเอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่ก่อน ไม่รู้จะเหลือพอไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมชีวิตมันลำบากแบบนี้อ่ะ
ชีวิตคนเรามันก็อย่างนี้แหละ เราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนก็ต้องสู้ชีวิตกันหน่อย ไม่เหมือนกับพวกที่เกิดในบ้านรวย มันไม่ต้องลำบากอะไรเลย
อืม อิจฉาเขาเนาะ กูขอถามพวกมึงหน่อย ทำไมพวกมึงถึงมาทำงานนี้วะ
ผมขอเล่าก่อนนะพี่ ตอนที่ผมเรียนช่วงมอต้นอ่ะ ผมเห็นพี่หลายๆคนออกไปทำงาน มีเงิน มีรถ บางคนก็มีบ้านเลยนะพี่ ผมก็เลยคิด ถ้าผมยังเรียนอีก สามสี่ ปี ผมก็คงยังไม่ได้ออกมาทำงานหรอก ผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกมาทำงาน ผมก็เลยหาเหตุผลไปบอกพ่อแม่ แต่พ่อแม่ก็ไม่ยอม ผมก็เลยหนีออกมาทำงานอย่างนี้แหละ
ไอ้การ มึงทำแบบนี้พ่อแม่มึงเสียใจนะเว้ย
เดี๋ยว ผมยังเล่าไม่จบเลยพี่ พี่อย่าเพิ่งขัดสิ ทำไงได้ ก็ตอนนั้นผมจะมีเงินเหมือนรุ่นพี่เขานี่ หลังจากที่ผมออกมาจากบ้าน ผมก็ไม่มีที่พึ่ง แล้วผมก็ไม่รู้จักใครด้วย ไม่มีใครแนะนำงานให้ผมเลย ตอนนั้นเงินก็ไม่มี เลยไปทำงานร้านอาหารได้ปีกว่าๆ เห็นบริษัทเนี้ยรายได้ดีกว่า ก็เลยมาทำบริษัทนี้จนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้ผมยังหลอกพ่อแม่อยู่เลย ว่าจะเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถได้แล้ว
เป็นไงล่ะตอนนี้
ตอนนั้นผมไม่น่าทำอย่างนั้นเลย ผมกะจะบอกพ่อแม่ละ ผมไม่อยากปิดบังอีกแล้ว ผมรู้สึกผมไม่มีความสุขเลย
มึงคิดถูกแล้วไอ้การ ความลับไม่มีในโลกหรอก ถึงมึงไม่บอกพ่อแม่มึง สักวันพ่อแม่มึงก็ต้องรู้ สุดท้ายเราก็ต้องมายอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วมึงล่ะไอ้อาร์ต มาทำงานนี้ได้ไง
กูน่ะเหรอ กูมีรักในวัยเรียน กูกับแฟนคบกันมาตั้งแต่ม สี่ แล้วแหละ ตอนนั้นก็ตามประสาเด็กไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร อยู่โรงเรียนก็นั่งเล่นกัน ทำการบ้านด้วยกัน พอเขาเลิกเรียน กูก็ส่งเขากลับบ้าน แล้วก็มีวันหนึ่ง กูก็ให้เขามาสอนการบ้านกูที่บ้าน
แน่มึงอย่าบอกนะว่ามึงซ้ำแต่ม สี่
เดี๋ยว กูยังพูดไม่จบเลย วันนั้นเนี่ย พ่อกับแม่กูไม่อยู่บ้านด้วย พอเขาสอนการบ้านเสร็จ เขาก็ไม่ยอมกลับบ้านเว้ย กูก็เลยชวนเขาดูหนัง ดูไปสักพักเท่านั้นแหละ
อารมณ์ผู้ชายอะเนาะ
กูก็มีอารมณ์ไง
นั่นไงกูว่าละ
เออ กูก็ตามอารมณ์ไป ตั้งแต่วันนั้น กูก็มีอะไรกับเขามาตลอดจนถึงกูอยู่ม ห้า แล้วก็มีวันหนึ่ง เขาบอกกูว่า เมนไม่มา
สวยละมึง
ซวยยิ่งกว่าซวยอีกเว้ย กูก็เลยไปซื้อยาขับมาให้เขากิน ก็ยังไม่มา กูก็เลยไปซื้อชุดตรวจมาให้เขาดู เขาลองตรวจ เชี่ย ท้อง
แล้วพี่อาร์ตทำไงต่ออะครับ
ตอนนั้นกูคิดไม่ออกเลยอะ ไม่รู้จะทำยังไง ตันไปหมดเลย กูก็เลยไปถามเขา ว่าเอาเด็กออกดีไหม
เฮ้ย มันบาปนะไอ้อาร์ต
แล้วมึงจะให้กูทำไง กูกับแฟนก็ไม่พร้อมจะมีลูก พ่อแม่กูก็ไม่กล้าบอก กูก็เลยไปหาคลิปในเน็ตดูเว้ย หาไปหามา กูไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง เขาเจอปัญหาเหมือนกูเลย แต่เขายอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็เลยทำให้กูเปลี่ยนใจ กูก็เลยไปบอกพ่อกับแม่ กูก็เลยไม่อยากเรียนต่อ เพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะ กูไม่อยากลำบากพ่อกับแม่นะ แล้วกูก็ผันตัวไปขับแก๊ป ทำแก๊ปไปได้สักพัก กูก็มาทำงานนี่แหละ ทุกวันเนี่ย กำลังใจของกูอยู่ที่ลูกตลอดเลยนะเว้ย เวลากูมีปัญหาเนี่ย กูนึกถึงหน้าลูกตลอดเลย
อย่างน้อยมึงก็เป็นคนดีคนหนึ่ง
เออ แล้วมึงอ่ะ ทำไมถึงคิดมาทำงานที่นี่วะ
กูเหรอ บ้านกูจน ตั้งแต่เกิดมา บ้านกูก็ลำบากมาโดยตลอด กูเรียนจบแค่ป หก หลังจากนั้น แม่กูก็ไม่มีเงินส่งกูเรียน กูก็ต้องไปทำงานกับแม่ทุกที่ ตั้งแต่เช้าจนถึงดึก บางวัน ก็แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน มีวันหนึ่ง กูกับแม่เก็บกระเป๋าตังค์ได้ ข้างในมีเงินเยอะมาก กูเลยถามแม่ว่า เราเก็บไว้ใช้ได้ไหม เผื่อมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมาบ้าง
ก๊อฟทำไมมึงเป็นคนแบบนี้วะ
ก็ตอนนั้นกูยังเด็ก แล้วกูกับแม่ก็ลำบากมากด้วย กูก็แค่อยากลองกินอะไรแพงๆบ้าง แต่พอกูพูดประโยคนี้ไป แม่กูก็ตบกูมาหนึ่งที แล้วก็บอกว่า ถึงแม้เราจะจนแค่ไหน หรือไม่มีข้าวจะกิน อะไรที่ไม่ใช่ของของเรา เราก็ไม่ควรเอามา แม่กูเคยบอกว่า ถ้ามีใครมาเอาของของลูกไป แล้วลูกจะรู้สึกยังไง
แม่พี่นี่เป็นคนดีจริงๆนะครับ
ใช่ เขาเป็นคนดีมาก ตอนนี้ เขาก็น่าจะเฝ้ามองดูกูอยู่
อย่าบอกนะว่าแม่พี่
ใช่ แม่พี่เขาไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์แล้ว แต่กูก็ไม่เคยเสียใจเลยนะ ที่ได้เกิดเป็นลูกแม่ ทุกคำสั่งสอน กูจะไม่มีวันลืมเลยแหละ หลังจากที่แม่กูจากไป กูก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยมาทำงานอยู่บริษัทนี้ พวกมึงสองคนนี่โชคดีนะเว้ย ที่ยังมีครอบครัวให้กลับไปหา บุญของกูกับแม่ในชาตินี้นี่สิ ช่างมีน้อยนิด
ไม่เป็นไรเว้ย ถึงมึงไม่มีแม่ แต่มึงก็มีพวกกูนะเว้ย
พี่อาร์ตเลิกงานหรือยังคะ
เลิกแล้วจ้ะ
เรากลับบ้านกันเถอะ
ไปพวกมึง เดี๋ยวกูกลับก่อนนะเว้ยเมียกูมารับแล้วไปเจอกัน
เจอกันเจอกัน
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ จะไปหาพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด
โชคดีโชคดี
ครับงั้นแล้วพี่
ต่อไป ไม่ว่าพวกคุณจะเจอปัญหาอะไร พวกคุณต้องเป็นคนดีนะ